ผมไม่รู้หรอกว่า เรื่องจริงเรื่องไม่จริงนะเห็นปะมันส่องสว่างขึ้นสว่างมาก ไม่รู้หมายถึงอะไรนะผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ตามภาษาเราแหละเรามัน ขี้รู้ขี้เห็นไม่รู้หรอก มนุษย์มันก็อยากรู้ ตอนแรกมากับอันนี้ไง มากับเมฆสุดท้ายแล้วแยกออกแล้ว แยกออกจากกันก็คือ เนี่ย ไอเนี่ยมันดวงอาทิตย์เนี่ยจะไปอยู่หลัง จะไปหลบอยู่หลังต้นไม้เลยอ่ะ ซ่อนตัว พูดถึงเรื่องเนี่ย ผมก็พยายามแกล้งพูดอำไปด้วยนะนี่ ถ้าพูดตามภาษาเข้าใจผมก็ไว มันอะไรวะนั่นนะ ไออยู่ท้องฟ้านั่น แสง ดวงอาทิตย์จ้า เรา แค่สงสัยมันก็ตอบสนองเราแล้วอะ มันเหมือนว่าไม่ใช่แค่จะมาเลือกว่าเอ้ยใครจะมีพลังพิเศษห้าเหวอะไรไม่ใช่หรอก บังเอิญสงสัยเฉยๆแล้วแบบเฮ้ย เราผมแค่สังเกตนี่แหละแอบสังเกตอยู่ผมคนอื่นเขาก็ถ่ายก็เป็นนะ ตอนแรกเฮ้ยมันเรื่องดีเรื่องอาเพศเรื่องไม่ดีวะอะไร เรื่องอะไรเนาะนี่ ฮะ มันเรื่องดาวปะวะ ยัน แกล้งถามไปสั้นๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวฟันธงรอบเดียวแล้วมันตายหมู่ไว้เลยเนี่ยไอ้ตายคนเดียวเนาะ ว่าหมู่ไม่มี นั่น อันนี้ผมถือกล้องไว้ปกติเด้อนี่ผมไม่ได้ตีนะนี่ ได้ ไอ้ ปลายต้นไม้มันหลอกผมนึกว่าไอ้ มือใครจกออกมาสะดอกอะ แสงแรงมากสะท้อนกล้องผมเมื่อกี้เนี่ย อันตรายว่านี่ครับใครวะ ตอนแรกก็นึกว่าเรื่องดีเนาะ มันตอบสนองของกล้องผมด้วยนะเนี่ย เฮ้ย เมฆนะเห็นปะ กล้องผมจะพังวะ คืออะไรเนี่ย อย่าบอกเด้อเหมือนตอนผมถ่ายกลางวันนะที่มันไอ ตัวเลยนะ ไอ มันไอ เปิดเลยครับเปิดเลย เปิดเลยครับ ปวดร้องเลย เด้อ นะผมเปิดแล้ว พอละ